สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง Gmail Account ไว้สำหรับสมัครบริการของ Google Play ได้ทุกชนิด หรือจะนำ Gmail นี้ไปสมัคร Facebook เพื่อเปิดบัญชีโซเชียลไว้สร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะครับ ให้มาที่ Play Store ของบริการของ Google นะครับ จากนั้นคลิกเข้าไปด้านบนสุดให้พิมพ์ค้นหาคำว่า Gmail เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆตรงนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ติดตั้งมันจะบอกว่าให้อัปเดตสำหรับผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เปิดเข้าไปเลยครับ แล้วคลิกเข้ามาที่รูปภาพด้านบนนะครับ ที่เราได้ใส่ภาพไว้แล้ว ตรงนี้ผมจะมี Gmail เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราคลิกคำว่าเพิ่มบัญชีสำหรับท่านใดที่จะสร้าง Hotmail ก็เอาลูก Hotmail ตรงนี้นะครับด้านล่าง ส่วนผมจะใช้บัญชีของ Google Play สร้าง Gmail ครับ รอสักครู่นะครับสำหรับ อาจจะอยู่ที่สัญญาณของแต่ละท่านนะครับ รวดเร็วขนาดไหน คลิกด้านล่างนี้นะครับ สร้างบัญชีครับสำหรับตัวเองนะครับ หากเพื่อจัดการธุรกิจของฉันก็คลิกเข้าไปที่การสร้างธุรกิจนะครับของผมสร้างสำหรับตัวเองไว้ก่อนตั้งชื่อครับ ชื่อเฟซจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนทีหลังได้ครับตรงนี้ ชื่อสั้นๆนามสกุลยาวครับ Puriwattanasiri วันนี้วันเดือนปีเกิดนี้สำคัญนะครับ เราจะย้อนไปทัก 30 ปี 40 ปี เพื่อให้ Google เขาได้อนุญาตนะครับ บางคนถ้าเป็นเด็กอายุยังไม่ถึง 18 ปี บางสิ่งบางอย่างบริการบน Google อาจจะไม่ให้เราใช้งานได้นะครับ หรือว่าจะเป็นวิดีโออาจจะไม่ผ่านนะครับ เราก็เอาตามวันเดือนปีเกิด เราอาจจะตั้งขึ้นมาเพื่อสมมติก็ได้ครับ แต่ว่าให้จำไว้นะครับว่าเราเกิดวันไหนเดือนไหน มกรากุมภามีนาเมษาปีให้เป็นตรงนี้ให้เป็นปีคศนะครับ ให้ย้อนไปสักประมาณ 40 ปีนะครับผม1979 หรือ 19 ให้มัน อย่างน้อย 20 ปีขึ้นมานะครับ จะดีคือให้ผ่านบริการของ Google นะครับ ผมว่านี่เลือกไป 30 ปี 40 ปี เพื่อจะได้ มันจะเกี่ยวกับ มนุษย์นะครับ เพศนี้จะเลือกก็ได้นะครับ ไม่ต้องการตอบก็ ที่กำหนดเอง แล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นก็ระบุเพศของคุณ อันนี้กำหนดเองไม่ต้องการตอบครับ จากนั้นก็ สร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเองนะครับ สร้างที่อยู่ Gmail ชื่ออะไรดีครับ เมื่อกี้เนาะโปภูริ ภูริ @gmail.com ดูครับว่าจะไปได้ไหม ชื่อผู้ใช้จะต้องมีความยาวระหว่าง 6 ถึง 30 ตัวอักษรนะครับ ดูจะมีชื่อซ้ำไหมครับ ลองดูนะครับ ถ้ามันซ้ำมันก็จะแจ้งขึ้นมาว่า มีคนที่ใช้ไปแล้ว ถ้าไม่มีก็แสดงว่า ผมตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ ตั้งรหัสผ่านเองเลยนะครับ เอาที่ตัวเองจำได้นะ 1 2 3 4 5 แอป โต โอเคครับ เอาเท่านี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปเปลี่ยนใหม่ ก็อ่านข้อมูลนะครับ เขาบอกว่าคุณจะเพิ่ม หมายเลขโทรศัพท์เครื่องนี้ลงในบัญชีเพื่อใช้ในบริการต่างของคุณก็ได้หากต้องการ เช่นเราจะใช้หมายเลขโทรศัพท์ในการ กรณีติดต่อไปนี้รีเซ็ตรหัสผ่านเมื่อคุณลืมรับวิดีโอคอล สำหรับผมยังไม่เลือกนะครับ ผมอาจจะเป็น สำรองบัญชีด้วย Gmail อ่านนะครับ แล้วก็กดยอมรับไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็คือเราได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ทำตาม อัปเดตฉันเสมอ ต้องการรับข่าวสารไหม อัปเดตฉันเสมอหรือว่า เราก็ลองคลิกดูครับว่ามันมี อะไรบ้างครับ กำลังสมัครรับ จัดการก็ออกมาก่อนครับ เขา โอเค Google ก็ลองใช้เลยนะครับ เพื่อนๆทดสอบประสิทธิภาพเลยนะครับ เวลาสมัครเสร็จเรียบร้อย เขาจะให้เราพูดว่าโอเค Google นะครับ ถ้าเราลองใช้เนาะ โปรดรอสักครู่นะครับ โอเค เปิด โอเค Google ผ่านไปแล้วครับ ก็ไปที่ Google Play นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ดูว่าใช่ของเราหรือเปล่า นะครับ เปลี่ยนบัญชีนะครับ Puriwattanasiri นะครับ แล้วก็ ยืนยันว่าตัวเลือกเหมาะสมกับคุณตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงตัวเลือกความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยเพื่อให้ Google ทำงานให้คุณได้ดียิ่งขึ้นยืนยันครับ แล้วก็ ย้อนกลับมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับแล้วเราก็ ใส่ที่บัญชีของเรานะครับ เลือกดู ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลสำหรับการเปลี่ยน ในรูปแบบของคุณ ลดปัญหาด้านความปลอดภัย ตรงนี้ผมจะไม่เพิ่มหมายเลขนะครับ ผมจะใช้ อีเมลสำรองครับ เพื่อป้องกันการกู้คืนรหัสนะครับ อันนี้ให้ดูแบบ ใช่หรือเปล่า นี่นะครับให้จำครั้งแรกเวลาเราสมัครนะครับ อย่าลืม จดรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ เพิ่มอีเมลสำรองนะครับ เพิ่มอีเมลสำรองเพื่อให้ ทีนี้เราจะได้ส่งอีเมลสำรองนะครับ เราจะส่งไป Gmail ไหนที่ว่า ผมได้เพิ่ม Gmail สำรองเอาไว้นะครับ ที่ Gmail ที่เราใช้ประจำ เพื่อป้องกันการลืมรหัสผ่านและ ไว้รีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ และเป็นการป้องกันไว้เวลามีคนอื่นแอบ มาใช้ Gmail ของคุณตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆ 1 เมื่อสมัคร Gmail แล้วให้จด Gmail ไว้วันเดือนปีเกิด และสิ่งสำคัญคืออย่าลืมรหัสผ่านและที่สำคัญที่สุดก็คือ ควรจะสำรอง Gmail ด้วย Gmail นะครับ Gmail ที่เราใช้ประจำแล้วเราก็จำรหัสได้ดีที่สุด 1 Gmail นะครับ เพื่อสำรอง หรือจะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ ตรงนี้ผมไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่า แต่ถ้าเพิ่มก็ดี ถ้าเบอร์ไหนที่ว่าเราลงทะเบียน เติมเงินแบบรายเดือนนะครับ ให้เราใส่ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าหากวันหนึ่งลืม Gmail แล้วก็ไปสำรองที่เบอร์มือถือได้ หรือว่าลืมเบอร์มือถือเบอร์มือถือเชือกลายเลิกใช้แล้วก็มาใช้อีเมลสำรองแทนนะครับ แบบนี้ หรือว่า จะ อุปกรณ์ครับผม แต่ตรงนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์นี้บางทีเราอาจจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ได้ แต่ว่าถ้าล็อกด้วยอุปกรณ์แล้ววันหนึ่งเราไปเข้าที่เครื่องอื่นเนี่ยมันจะยากนะครับ เขาอาจจะส่งให้เรา ข้อมูลมา แต่ตรงนี้ก็เป็นการดีนะครับ Gmail เขาจะแจ้งเตือนเราว่าเนี่ยมีอุปกรณ์อื่นเข้า Gmail ของคุณแล้วนะ เขาจะแจ้งเตือนเราตลอดว่า มีเบอร์นั้นมีเบอร์นี้มีโทรศัพท์เครื่องนั้นเครื่องนี้ เข้ามา หรือว่าเราไอ้ตัวนี้เราใช้ โทรศัพท์รุ่นไหนเราก็จะเพิ่มก็ได้นะครับ เขาจะให้เราใช้รหัสผ่านด้วยการล็อกหน้าจอ หรือว่าเรา ล็อกหน้าจอด้วยการ ใช้ตัวเลขก็ได้ครับ หรือใช้วิดเจ็ตในการสร้างรหัส หรือว่าจะเป็นลายมือตรงนี้ได้หมดนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ Gmail เราก็ใช้ได้เลย สำหรับ Gmail ใหม่นี้ Gmail ใหม่นี้เราจะ ใช้ไปสมัคร Facebook ก็ต่อเมื่อภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆ ต้องใช้ระยะเวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน ตอนนี้ก็ประมาณ 17.46 น.นะครับ ก็คือ 5 โมงเย็น 46 นาทีนะครับ โดยประมาณ ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับ ถึงเราจะสามารถนำ Gmail มาสมัคร Facebook ได้ โอเคนะครับเพื่อนๆออกไปได้เลยครับ ไปได้เลยครับ เรียบร้อยก็ ลองมาดูที่ Play Store นะครับว่ามันใช้ได้ไหม ได้สิตกลงอัปเดตครับ นี่ครับ Puriwattanasiri Puriwattanasiri@gmail.com นี่ครับเป็นชื่อของเราเลยครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนภาพได้นะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าเราจะ ใส่รูปภาพนี้ก็ นี่นะครับ มาที่รูปนะครับ เพื่อนๆสามารถเพิ่มรูปโปรไฟล์ได้นะครับ เอารูปไหนดี รูปนี้ไม่สวยๆสาวๆล่อคนเข้ามาหน่อย เอารูป เดี๋ยวจะเป็นการแบบ ถ้าเราสร้างตัวตนนะครับ เราก็ ให้เพื่อนๆมาที่ รูปโปรไฟล์ที่เรามี ลองเลื่อนดูนะครับ ผมลองเอาภาพนี้แล้ว บันทึกเป็นรูปโปรไฟล์ นี่ครับวิธีการใส่รูปโปรไฟล์ก็คือเหมือนที่ Gmail นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมโอเค รับทราบครับ กด ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เราลองมาดูที่ YouTube นะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ แตะที่รูปภาพแล้วก็ นี่ครับ เลือกบัญชีครับเห็นไหมครับ มันจะมี เป็น Puriwattanasiri ครับ Puriwattanasiri@gmail.com สามารถติดตามได้นะครับง่ายๆครับในการสร้าง Gmail Gmail จึงเป็นสิ่งสำคัญกับบริการของ Google ทุกชนิดนะครับ Google Play Google Search เราจะใช้ในการ ตรงนี้เราจะช่องของคุณครับ ใช้ YouTube ในชื่อ To Puriwattanasiri แล้วก็สามารถสร้างช่องได้เลยครับ หรือถ้าชื่อนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ ไปที่ Gmail แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลย ตรงนี้ก็ ง่ายครับเพื่อนๆครับ นะครับ สร้างช่องสร้างถ้าเรามีคลิปวิดีโอเราก็ ถ้าเรามีคลิปวิดีโอเราก็สามารถที่จะ ลงไปได้เลยนะครับ YouTube หรือจะอัปโหลดวิดีโอ หรือว่าเราจะตรงนี้สามารถถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะมีคนเห็นเป็นล้านๆคนเลยนะครับ ตรงนี้ครับในการถ่ายทอดสดนะครับ คุณสมบัติ ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะผมไม่ดูนะครับ เพราะผมยังไม่ไลฟ์นั่นเอง ทำไมหาย อ๋อเป็นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือถ้าตรงนี้ยังไม่มีเราก็สามารถไป แก้ไขได้ครับ เดี๋ยวในขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกครั้งนะครับ ว่าการใส่ภาพใส่อะไรต่างๆบน Google ไม่ว่าจะเป็น YouTube บน Photo อะไรต่างๆนะครับ ดูนะครับ บริษัทการสร้าง Gmail เนี่ยจะใช้ได้ทุกอย่างครับ ให้เราเลือกที่จะรีวิวแล้วก็คลิกตรงสามเหลี่ยม นะครับแล้วก็เลือก Gmail ที่เราใช้ได้เลยครับ เราจะรีวิวสินค้าเห็นไหมครับ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเป็นช่องทางสร้างรายได้อีกช่องทางนะครับ ท่านใดที่มีร้านอาหารร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ย หรือว่าเราจะไปท่องเที่ยวในสถานที่ใดเราเดินทางเราสามารถรีวิวได้ให้มีคนติดตามนะครับบน Google Play เป็นการสร้าง ตัวตนบนโลกออนไลน์บนบริการของ Google นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถ้าเราจะสร้างตัวตนให้คนมาติดตามเราบนโลกออนไลน์ง่ายมากเลยครับ ให้เรามารีวิวไปรีวิวร้านค้าต่างๆในบนนี้ก็ได้นะครับ เราคลิกเข้าไปเนี่ยถ้าเราอยากให้เขามาติดตามเรา เราก็หรือว่าอยากจะให้ร้านค้าเหล่านี้เข้ามารู้จักเรานะครับ เราก็ไปตีตนเสมอเพื่อนไม่ใช่นะครับไปตีตนหมายถึงว่าไปทำความรู้จัก กับร้านอย่างนี้ครับ ส่วน Google Photo นี่นะครับ มันเป็นที่เก็บภาพนะครับว่า ให้เราสำรองภาพ เวลามีการอัปเดตภาพต่างๆ เห็นไหมครับ ภาพนี้จะสำรองมาที่เราทันที แต่ว่าถ้าเราไม่เราก็กลับไปที่เดิมนะครับเพื่อนๆ เอาไว้ที่หลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ Gmail ใช้ระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ ไปสมัคร Facebook ได้เลย อย่าลืมดาวน์โหลด Facebook ไว้บนมือถือนะครับ เห็นไหมครับ เรามี Account ไว้ เป็น 10 Account ได้กันนะครับ หรือ Gmail สร้างเป็น100 Gmail แล้วก็อย่าลืม จดใส่สมุดบันทึกเอาไว้เพื่อป้องกันการลืมนั่นเองครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะ นำ Facebook มาสมัคร ไม่ใช่สินำ Gmail มาสมัคร Facebook เราก็ ออกจากระบบบนเครื่องของเราครับ แล้วก็สร้างบัญชี Facebook ใหม่ แล้วก็ถัดไปครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ มันจะมี Gmail ที่ว่าเราได้ สมัครเอาไว้เยอะแยะบัญชีทุกอย่างเนี่ยผมจะผูกกันน้อยหมดนะครับ ผูกเอาไว้บัญชีหนึ่งบัญชีที่เราจดจำได้เยอะที่สุด เพื่อไว้สำรอง Gmail เอา Gmail สำรองด้วย Gmail นะครับ ป้องกันการลืม Gmail ตรงนี้ได้ไหมผมลองดูนะ ปกตินี้เขาจะ ให้เราสมัคร ภายใน 24 ชั่วโมงนะ แต่ว่าตัวนี้ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ผมยังไม่รู้นะครับ วันนี้วันที่ 14 มันไม่ใช่นะครับ เอาเป็นวันเกิดของคุณ ผมชอบหัวใจพ่อนะครับ ผมไม่ได้เกิดวันนี้นะครับ แต่ว่าผมชอบหัวใจพ่อ 1997 หรือ 1979 1997 1997 ตอนนี้ปี 2000 ปี 2000 เท่าไหร่แล้วครับ ปี 2021 เนาะ 97 อีก 3 ปีก็เป็น 2000 อีก 3 ปีเป็น 2000 มันจะน้อยไปนะครับ น้อยไปแล้วทีนี้ก็ เวลาเราค้นหาเนี่ย เวลาเพื่อนที่เขาจะมาแอดเราเนี่ย Facebook ก็จะส่งไปให้คนรุ่นเราคราวเดียวครับ ผมจะเลือกสัก 30-40 ปี ชายหรือหญิงครับ กำหนดเอง ป้อนหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ แสดงว่ายังไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้ 24 ชั่วโมงก่อนนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ